อู้ดู อู้กินหน่วยมันจะก่อนครับพี่น้อง อือหือ
อืมหอม
ไปพี่น้องไปเมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งนะครับผมมะม่วงกระสอน่าจะตกนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่แดงบ่ฮู้นะครับผมว่าสิทัน คนผ่านไปผ่านมาหรือเปล่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งพี่น้องต้นใหญ่ใหญ่ครับผม คือจะกินมะม่วงไอ้กระสอหยัดโบกนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราออกไปเบิ่งอยู่หน้ากันนะครับผมว่าสิทันกับเจ้าที่เพิ่นขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่บ่บ่แม่นเพิ่นเก็บเอาไปกินเบิดแล้วบ่พี่น้องปะตามบ่แดงออกไปหน้าเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โหมาถึงต้นมะม่วงกอสอแล้วนะครับพี่น้อง หายากหายากเพราะว่า ฝนตกแห้งนะครับพี่น้องโอ้โหมือก่อนพายุเข้าฝนตกแห้งแห้งมะม่วงเต็มต้นล่นจนเบิดแล้วที่สำคัญ <laughs> พอมันล่นปุ๊บคนกะมาเก็บเอาไปกินนะครับพี่น้องโอ้โห นะก็บอกว่ากันเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งโอ้สุดยอดพี่น้อง ตอนนี้ คุณนะ มีทั้งหน่วยเดี๋ยวเขาเก็บอ่า ตัวที่มันหล่นก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่า บรรยากาศตอนนี้กำลังสวยงามเลยครับผมมาฮอดหน้าตีนผู้น้อยแล้วนะครับแต่ว่ามะม่วงในเมื่อก่อนเนี่ยฝนมาตกแห้งครับพี่น้องก็เลยเหลือโบหลายแล้วที่สำคัญที่สุดหล่นปุ๊บเบิ่ง <laughs> เบิ่งมหาดเล็กครับงัวน้อยพี่น้อง โอ้โห แต่ว่าพอแดงเบิ่งแล้วมันมีอยู่สองสามหน่วยที่มันหล่นไว้นะเพิ่นยังกินบ่ได้นะครับพี่น้อง ยังมาทันเพิ่นอยู่น่าจะหล่นเมื่อคืนนี่ครับ นี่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  มาพี่น้องมา แต่ว่าข้างบนนะ หล่นจากเบิดต้นแล้วครับตามที่โบแดงเบิ่งมานะพี่น้อง เหลืออยู่สามสี่หน่วย ที่ได้กิน นี่นะพี่น้องเอ้ย มะม่วงกสอนี่แหละคือต้นมะม่วงกสออีหลีพี่น้องเบิ่งยางยังบ่ได้แห้งเลยครับนี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งยางครับ ยางยังเยิ้มๆอยู่ เนี่ยมึงเนี่ยยางครับ หากระล่นครับหากระล่น เอามีดกรีดนี่ก่อนนะครับพี่น้อง เอามีดกรีดนี่ก่อนโอ้โห อือหือหอมแห้ง มือบีบมันนี่ครับโอ้โหน้ำแตกเลย <laughs> อู้ดู อู้กินหน่วยมันจะก่อนครับพี่น้อง อือหือ หวาน หวานเจี๊ยบเลยตาม อือหือ โอ้ยแซ่บ พี่น้องเขาจะวาย บวางไงมันดีๆ มือกล้องกับย่านงัวนะครับผมน้องต้า <laughs> ชายลาชาแนล <laughs> อันนี้งัวน้อยมันไม่เป็นหนังครับน้องมันย่านมันเคยถึงเนี่ยพี่น้อง ปั้นเข่าพอแหลมๆนะครับผมหยัดลงโบกเนี่ยเนี่ย หยัดลงโบกสิ นี่โอ้โห หยัดลงอีกนะครับผม เอาให้มันติ่มโบกคักๆดีๆบีบมาเนี่ยครับ อืม บีบตัวนี้ครับอู้นี่เรียบร้อยครับพี่น้องเอาขึ้นมาดิ อู้ถูก <laughs> พี่น้องเบิ่งความเหลือง โอ้จะมีความเหลืองนะครับพี่น้องอือ อือหอม แซ่บ อือ อือ เหลืออีกสามสี่หน่วยครับ อือหือ นี่พี่น้อง บีบขึ้นจังสิครับโอ้น้ำแตกแล้ว อือหือ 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 แซ่บมาก หวานนะครับผม นี่เห็นจังสิครับ โอ้โหบรรยากาศแบบสุดยอดเนาะตาเนาะงามปะ บรรยากาศดีมากๆนะครับผมแล้วก็ได้
สุดยอด <chuckles> ผมมักแรง
ได้กินแบบธรรมชาติมากๆนะครับผมกินคาต้นเลยนี่นะครับกินคาต้นของแท้อือหือเบิ่งครับขออนุญาต อือหือ ตาทานี่แหละเดี๋ยวไอ้หามึงอีกมีอืม มีต้มอยู่สามสี่หน่วยครับ อืม ล่นอยู่สามสี่หน่วย แต่ว่าข้างบนนี้น่าจะมีอีกอยู่ แต่ว่าโบหลายแล้วครับผมแต่ว่าผมมาเมื่อนั้นนะหลายหลายพี่น้องแต่ว่า มันยังโบล่นครับเมื่อนั้นนะ มาเมื่อนั้นโบล่นเลยตาเลยเพราะว่าอย่างเพราะว่า
ยังบ่ลม
มันหักกับมาล่นมือมีลมแห้งๆเนี่ย
อ๋อ
ล่นเบิดเลยล่นแล้วล่ะนี่ละไปใส่เลย งัวงัวน้อยนะครับพี่น้องกินจนเบิดนะครับผมโอ้โหนี่ตา
งัวกิน
เบิ่ง โอ้โหเดี๋ยวฝั่งนี้ ไหลเยอะมากโอ้โหเบิ่งนะ สุดยอดนะจะบอกเลยมะม่วงยัดโบกผู้เฒ่ามากๆนะครับพี่น้องเป็นเมนูที่ผู้เฒ่ามักมากๆนะครับผม อืม เป็นอย่างผู้เฒ่ามันคือหมักตาหูบะส่วนมากนะครับผมที่ผู้เฒ่ามันมักนึ่งอ่ะมันเป็นของหวาน สองมันมีความหอมนะครับผม เพิ่นก็เลยมักผู้เฒ่านะครับอืมนี่ โอ้โหสุดยอดนะครับ โอ้โหเบิ่งความเหลืองมาเลยครับโอ้โหเบิ่ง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  <laughs> อ่ะพี่น้องมาเจ็บเจ้นะครับกระเป๋าแดงครับ
การไอศกรีมหน่อยเนาะ
อือ
<chuckles>
สุด สุดยอด นี่แหละพี่น้อง แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาครับ บางครั้งบางคราวครับ บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังก็อิ่มนะครับพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายแบบบ้านๆนะครับ กิน แซ่บแน่ บ้านๆแน่นะครับผมนี่หยัดลงอู้หน่วยนี่คืองามแท้เห็ดออเปาะเลยครับ อือ โอ้โห เอามือเด็กเน็กลงเพราะว่าหยังครับ ให้น้ำมันดันขึ้นมาครับพี่น้องแล้วน้ำมันสิซึมเข้าไปได้โตเข้า นะหน่วยสุดท้ายพี่น้อง ได้อยู่สี่หน่วยมือนี้เลาะเบิ่งแล้วครับนี่ โอ้โห
คันมาช้ากว่านี้ก็บ่ทันงัว
บ่ทันงัวเพิ่นกำลังเอางัวออกคอกเนาะ
ครับ
กำลังว่าจะกลับนะครับพี่น้องมันหล่นลงมาจากต้นไม้เดี๋ยวซองหน่วยอันนี้นะครับผมผมจะลองเก็บเอาไปฝากน้องหมวยเบิ่งนะครับผมรู้สึกว่าน้องหมวยน่าจะยังบ่เคยกินนะครับผมยังบ่เคยกินมะม่วงยัดโบก เดี๋ยวเราเอาไปฝากน้องหมวยสองหน่วยเดี๋ยว อ่าน้องหมวยเพิ่นอยู่บ้านนะครับผมมาถ่ายงานเดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้องหมวยเพิ่นสิกินอยู่บ่มะม่วงยัดโบกตามหมอแดงไปเบิ่งต่ออยู่บ้านเลยครับผมปะ น้องหมวย
จ้า
ไอ้เอามะม่วงยัดโบกมาให้ลองซิมเบิ่ง
โอ้คือได้บักม่วงน้อย
เคยกินอยู่บ่
เคย เคยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นจ้ะใส่เอามาซิเบิ่ง <laughs> ใส่บักม่วงน้อย
นี่
แถวบ้านเอิ้นบักม่วงน้อยเด้
โอ้หากมาตะทุ่งนาบ่ได้เนาะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ไอ้ไปกินมาได้ สามสี่หน่วยแต่ว่ามันตกใหม่อีกสองหน่วยนะครับพี่น้อง
อาวุธประจำกายบ่นี่
แม่น ตกใหม่อีกสองหน่วยกำลังสิกลับพอดีพอดีตกให้ม่แต่ว่านี่ไอ้ล้างทำความสะอาดแล้ว
โอ โอ้ เหลืองงาม เหลือง
เหลืองามตกใหม่ๆเลย
โอ้ เป็นสีแบบ
อืมไม่หอม
เขาเรียกอะไรนะใบตองกล้วยนะจ๊ะนี่สีเหลือง
มันจะมีกลิ่นของมะม่วง กระสอ
แถวบ้านเอิ้นบักม่วงน้อย
แม่น บ่มะม่วงน้อยบ่
อืมบักม่วงบ่น้อยหรือว่าบักม่วงใบโบก
อืมนี่ครับพี่น้อง ลองเฮ็ดให้ น้องหมวยชิมมึงก่อน อืม ปึ๊บนี่กินเม็ดมันอยู่บ่
เคยกินตอนเป็นน้อยเอาไปกินทีหลังมันจั่งแซ่บตอนนั้น
แมนแต่ว่าตอนนี้มันสิเปื้อน <laughs> เขาก็ต้องบลูมัวก่อนเอาบ่หรือบ่
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปาด
โอเค
อย่าใส่ข้าวหลายเดี๋ยวมันจะบ่บ่แซ่บนะ
แมนคนเป็นแฟนกันต้องบ่รังเกียจกันแน่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอจามเลยบ่
หยอกหยอก ฮัดชิวนั่น จับมือลีด้วยพี่น้องอะน้องหมวยลองเอามือกดกดกดลงน้องหมวยจับเออนั่นนะโอ้โหเก่งมากเก่งเก่งเก่ง
นี่ นี่ กดอย่างนี้ คือเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยมันก็เด็กน้อยอีหลีตอนนั้น
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้กินแมันบ่โอ้โห
บ่ทันได้กินเลยบ่ได้กินเป็นสิบปีแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่นี่นี่ครับมันจะมีความเหลืองนะครับผม
นี่
เนื้อไอ้ข้าวเหนียวเนาะมันจะไป
อืม
ถือกันกับ น้ำของมะม่วงเนาะ
หอมจ้ะ
เอาลองซิมเมือง
อืมหอม อร่อย จะบอกว่าตอนหน่อยๆอ่ะ หน่วยเดียวนั่น เขามันเบิดบ่ สีกออกแล้วกินหอมแม่น
กิน อืมแซ่บเลยเนาะ
อืม อืมหอม อร่อยมาก
ตกสดๆจากต้นเลยไปกับตาเมื่อเช้านี่
ตั้งชื่อเมนูว่า มะม่วงช็อตด้วยจ้ะพี่น้อง
มะม่วงช็อตเนาะโอเค
อืม
มะม่วงช็อต
อืมแบบหิวข้าวพอดี
อันนี้เอามาให้ชิมมึงซื่อๆให้ชิมแค่ว่า เอาแค่แบบว่ารู้รสชาตินะครับผมรู้รสชาติ
แม่แม่ อืม คนแบบสูงอายุมากค่ะเลยนี่
สุดยอด ผู้เฒ่าปะผู้เฒ่ามากินบ่ว่าผู้เฒ่าจะมากินบอกพวกกล้วยอ่ะกล้วยกับข้าวกล้วยน้ำว้ากับข้าวเหนียวหมักโม่หมักแตงแล้วก็หมักม่วงนะครับผมแต่หลักๆเลยจะเป็นหมักม่วง
อืม บักโม่
หมักม่วงซุกกับข้าวเนี่ยผู้เฒ่ามา
มีอายุแล้วนะนี่ รู้หมด
เห็นยาย
อ๋อ
ยายชอบกิน
ตอนเป็นเด็กหน่อยนี่เขาเวิร์ดอะมันบอก
แม่นะ
นี่มวยเห็นสีแล้วจ้ะพี่น้อง ความแบบว่าความอยากกินอ่ะ
ครับอันนี้สาธิตจะเบิ่งนะครับพี่น้อง
อืม อืม
สุดยอด
แซ่บอุ๊ย
อันนี้เอาไว้กินต่อเนาะ
อันนี้จองด้วยนี่เด้อจอง
โอเค อันนี้ก็ให้น้องมวยละ ไม่ได้ให้พายละ
ขอบคุณหลายๆจ้ะที่แบบคิดถึงกันเนาะเอา
ฮะ